เขาหลักไปนั่งประชุมอยู่เขาหลักเลยที่โดนหนักที่สุดตอนนั้น นะฮะก็นั่งห้องนั่งประชุมบอกว่าเนี่ยห้องเนี้ย breakfast เนี่ยนะ คนที่มานั่งกิน breakfast เนี่ยตายหมด พอน้ำมันเข้ามา breakfast มันร้านอาหารมาอยู่ ชั้นข้างล่างใต้ดินน่ะ เข้ามาปิดหมด <laughs> ก็ไปดูไปก็เศร้าไป เพราะว่าก็ แก้ปัญหาเต็มที่แล้วนะผมมาใช้ทหารใช้อะไรหมดใช้ทุกทรัพยากรที่มีอยู่ทหารแม่ทัพสี่มาอยู่กับผมเลยตอนนั้นเดือนแรกเนี่ยหนักที่สุด เดือนแรกเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ไฟฟ้าโทรศัพท์อะไรไม่มีหมดเลย ผมต้องรีบ ตั้งไฟ ตั้งระบบสัญญาณโทรศัพท์ชั่วคราวขึ้นมาด่วน ก็คืนวันที่ผมไป ตามหา คุณพุ่มคืนแรกที่ผมไปถึง ก็ตามหารู้ว่าอยู่โรงแรมนี้นะที่เขาหลัก แล้วก็ถูกน้ำพัดไป แล้วพยายามหาแต่มันมืดมาก ปรากฏว่าผมไปเจอ พระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันตอนนั้นท่านเป็นสมเด็จพระบรมกับ ทูลกระหม่อมอุบลรัตน์ เสด็จด้วยกันไปนั่งรถ ปิกอัพตำรวจ ไปเจอกันในกลางมืดเลยที่มืดแล้วผมก็ไป รถ Lexus SUV ไปกับรัฐมนตรีสุวิทย์ คนกิติ